อันนี้เหมือนเป๊ะเลยอะกับที่ครูมันเคยสอน
โอ้ยแล้วลิสาจำได้ไหมลิสาจำได้ไหม
คือเคยสอน จำไม่ได้
จำไม่ได้คิดใหม่เองเลยค่ะดูระยะห่าง เขาบอกว่า d เท่ากับ6คืออันแรกใช่ไหมเพราะงั้นอันแรกทำยังไงก่อนดี
Step
ด้วย
ไม่ใช่ step ยังดีโอเค ตึงดึง step ลบ ดี ไม่
D คือ step 6นะ เดินไป14ก็ต้องเดินกลับ
Step เดี๋ยวก่อน ลบ 14
โอเค-14แล้ว ระยะต่อไปที่เราต้องการคือระยะ8ใช่ไหมคะ
ดี ดี
อืม
ดี
อืม
มันบวกกับ 2
2
เริ่ม
แล้วถูกไหมอ้าว ทำไมลิงตกน้ำอ่ะ
ขอดูอีกที
step 6 ที่เ
ต้องเดิน
ราให้อะไรเดิน step 6อ่ะ เราให้ monkey เดินหรือเราให้ turtle เดินครับ
โทโท
เพราะฉะนั้น step D ก็ต้องเป็น turtle step D ใช่ไหม
Step
step 14ของลิงหรือของ
โทโท
จริงเหรอ เต่ามันเดิน
ไม่ใช่
เต่ามันเดินขึ้นไปบนเกาะได้ด้วยเหรอ
Step ไม่ได้
โอเค อืม
อ่ะแค่นี้แหละแกแล้ว
เอาลองดูเลย
ไปเข้าไว้ มาหนาวของมาห่มไว้
จะตกน้ำไหมจะตกน้ำไหม ค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก